โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผม soger วันนี้เราก็อยู่ในเกม Ash Echoes เกมแนว SRPG ฟอร์มยักษ์แห่งปี จากค่ายเกมของคนรุ่นใหม่อย่างค่าย TreeRoots Entertainment Group มาพร้อมกับงานภาพสุดสวยและเอฟเฟกต์เสียงสุดหล่อเท่สไตล์ญี่ปุ่น และที่สำคัญเกมนี้สามารถเล่นได้แบบ Cross Platform ทั้งบนมือถือและ PC และยังไม่หมดแค่นั้นครับ เกม Ash Echoes เรียกได้ว่าเอาใจผู้เล่นเกมเมอร์ชาวไทยกันแบบสุดๆ เกมนี้มีระบบรองรับภาษาไทยด้วย เพราะฉะนั้นอย่าลืมไปชวนเพื่อนนะครับ มาแท็กทีมความมันสนั่นมัลติเวิร์สไปด้วยกันกับเกม Ash Echoes ในส่วนของระบบ gameplay เนี่ย เราจะต้องเลือกตัวละครมาจัดทีมหลักและก็ทีมรองนะครับ ซึ่งเราจะสามารถสลับตำแหน่งกันได้ระหว่างการต่อสู้ และแน่นอนครับรูปแบบการเล่นเนี่ย ในระหว่างการต่อสู้เราจะต้องวางแผน วางตำแหน่งของตัวละครทีมเรา รวมถึงการบริหารจัดการ skill ต่างๆ ของตัวละครแต่ละตัวนะครับ เพื่อใช้ในการเข้าต่อสู้ผ่านด่าน ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเนื้อเรื่อง ลงหอคอย dungeon แล้วก็ในการจัดทีมของเราเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องจัดทีมซ้ำกับใคร เราก็สามารถเทพได้นะครับ เราสามารถจัดทีมได้ตามสไตล์ที่เราชื่นชอบได้เลย เพราะว่าเกมเนี่ยมันมีตัวละครให้เราเลือกใช้เยอะมากๆนะครับ และตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีจุดเด่นที่แตกต่างกันออกไปนะ เพราะว่าแต่ละตัวละครเนี่ยก็จะมีสายอาชีพที่มันแตกต่างกันออกไปนะครับ เดี๋ยวผมจะขอยกตัวอย่างสายอาชีพในเกมนี้แบบคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ ขอเริ่มจาก Bulwark นะครับ อาชีพเนี้สามารถรับ damage ได้เยอะมากๆนะครับ มันก็คือตัวรับ damage หรือก็คือตัวแทงนั่นเองครับ สัญลักษณ์มันจะเป็นรูปโล่นะครับทุกคน ต่อมาจะเป็นในส่วนของ Skirmisher นะครับ อาชีพเนี้ยจุดเด่นคือมันจะโจมตี unit ทางอากาศก่อนนะครับ เพราะว่า unit ทางอากาศของเกมเนี่ยไอ้พวก Bulwark เมื่อกี้มันจะไม่สามารถตีได้ต้องใช้พวก Skirmisher ในการโจมตีก่อนนะครับ แล้วก็จะมีสาย support นะครับ จุดเด่นก็แน่นอนครับ ก็คือถนัดในการ support เพื่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ heal buff ให้กับเพื่อนอะไรพวกนี้นะครับ นอกจากสายอาชีพแล้วนะครับ ตัวละครของเกมเนี่ยจะมีในส่วนของเรื่องธาตุด้วยนะครับ ระบบธาตุเนี่ยจะส่งผลกับตัวเกมเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าเกม Ash Echoes เนี่ยมีระบบการเล่นที่เรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะ นั่นก็คือเรื่องของระบบปฏิกิริยาธาตุกับสิ่งของ หรือพื้นที่ใน map นั่นเองครับ เดี๋ยวผมจะขอยกตัวอย่างให้ทุกคนฟังแล้วกันนะครับ มันจะได้เข้าใจแบบง่ายๆนะครับ ผมขอเริ่มจากตัวอย่างที่ 1 ก่อนแล้วกัน ปฏิกิริยาธาตุสายฟ้ากับน้ำครับ เมื่อศัตรูนะครับอยู่บริเวณพื้นที่ที่เป็นเขตของน้ำนะครับ และเราใช้ skill สายฟ้าเข้าไปเนี่ย มันจะทำให้เกิดปฏิกิริยาเหนี่ยวนำนะครับทำให้ศัตรูนะครับไม่สามารถเคลื่อนที่ได้หรือว่าติดสถานะ stun นั่นเองครับ แต่ว่าถ้าศัตรูของเรามีค่าป้องกันสถานะธาตุน้ำหรือธาตุสายฟ้า มันอาจจะป้องกันศัตรูไม่ให้เกิดปฏิกิริยาเหนี่ยวนำหรือมันมีโอกาสที่มันจะไม่ติด stun นั่นเองครับ ต่อมาจะเป็นตัวอย่างที่ 2 ครับ ปฏิกิริยาธาตุระหว่างธาตุสายฟ้ากับธาตุไฟนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เมื่อศัตรูอยู่บนพื้นที่ของธาตุไฟนะครับ เมื่อเราใช้ skill สายฟ้าเข้าไป มันจะทำให้เกิดปฏิกิริยาปะทุนั่นเองนะครับ ก็คือเพิ่มค่า damage ตาม status พลังโจมตีและค่าความชำนาญของ Echomancer ที่ใช้ skill นะครับ หรือตัวละครอื่นของเราที่ใช้ skill เข้าไปครับ และแน่นอนเหมือนเดิมครับ ถ้าศัตรูของเรานะครับ มีค่าป้องกันสถานะธาตุไฟ หรือธาตุสายฟ้า จะป้องกันการเกิดปฏิกิริยาปะทุได้นะครับผม ต่อมาจะเป็นตัวอย่างสุดท้ายแล้วนะครับทุกคน ปฏิกิริยาธาตุสายฟ้ากับธาตุน้ำแข็ง เมื่อศัตรูยืนอยู่ในพื้นที่น้ำแข็ง และเราชาร์จ skill ธาตุสายฟ้าสร้าง damage เข้าไป มันจะทำให้เกิดปฏิกิริยา Electrolysis นะครับ ลด damage การโจมตีของศัตรูในพื้นที่ลง 33% เอฟเฟกต์นี้นะครับสามารถทับซ้อนกันได้ 3 ครั้งนะ และก็เหมือนเดิมครับ ถ้าศัตรูของเรานะครับมีค่าป้องกันสถานะธาตุน้ำแข็ง หรือว่าธาตุสายฟ้า มันจะสามารถป้องกันปฏิกิริยา Electrolysis ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก่อนที่เราจะจัดทีมได้เนี่ย เราควรจะศึกษาตัวละครที่เราจะจัดเข้าทีมก่อนนะครับ ซึ่งเกม Ash Echo เนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาทำข้อมูลของ skill แล้วก็ตัวละครมาได้แบบเข้าใจได้ง่ายมากๆเลยนะครับ เราสามารถอ่านเป็นเวอร์ชั่นภาษาไทยได้เลยนะ และมันยังไม่หมดแค่นั้นครับ เกมเนี่ยเราสามารถอัพ rank ให้กับตัวละคร เพื่อทำให้ตัวละครของเราเก่งขึ้น รวมถึงเราสามารถอัปเกรด skill ของตัวละครได้ skill ก็จะมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นไปอีกครับ เพราะฉะนั้นครับทุกคน ถ้าเราเจอตัวละครที่เราชื่นชอบมากๆ เรียกได้ว่าเป็นลูกรักของเราเลยเนี่ย ผมเชื่อว่าหลายคนที่เล่นเกมแนวเนี่ยจะมีตัวละครที่เป็นลูกรักอยู่หนึ่งตัวแน่ๆครับ แต่เพื่อนเรามันมักจะบอกว่าไอ้ตัวละครตัวเนี้ยมันไม่เก่ง โอ้โห เราสามารถเอาตัวละครที่เป็นลูกรักของเราเนี่ยมาอัพ rank อัพ skill ลูกรักของเราก็จะเทพขึ้นไปได้อีกครับ และเราสามารถเอาไปตบเพื่อนของเราได้ด้วย แล้วก็ระบบกาชาของเกมเนี่ยเอฟเฟกต์สวยมากๆนะครับตอนที่สุ่มตัวละคร แล้วก็เกมเนี่ย ไม่ใช่แค่ว่าเราสามารถสุ่มกาชาแค่ตัวละครได้นะครับ ยังมีสุ่มอย่างอื่นด้วยนะครับเอฟเฟกต์เขาทำออกมาสวยมากๆนะทุกคน ต่อมาเดี๋ยวผมจะแนะนำแนวทางการจัดทีมที่ผมชอบเล่นแล้วกันนะครับ ส่วนตัวผมจะชอบเล่นอยู่ทั้งหมด 2 ทีมนะครับ ทีมแรกนี่จะเป็นสาย burst damage นะครับ เป็นทีม combo ระหว่างไฟกับสายฟ้า ก็คือทำให้เกิดปฏิกิริยาปะทุ รีด damage burst damage ได้แรงมากๆนะครับสำหรับ combo เนี้ย damage เนี่ยถึงใจแน่นอนทุกคน ส่วนทีมที่ 2 ที่ผมชอบเล่นเนี่ยจะเป็น combo ระหว่างน้ำกับสายฟ้านะครับ เป็นทีมสาย control นะครับ damage อาจจะไม่ได้แรงเหมือนเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าจะเน้นไปที่การ stun ศัตรูนะครับ เพราะว่าน้ำกับสายฟ้าเนี่ยก็จะเน้นไปที่ปฏิกิริยาเหนี่ยวนำนะครับผมเน้น stun ศัตรูเป็นหลักนะครับ ก็จะเป็นสาย control อย่างที่บอกไปนะครับ โหดมากนะครับ 2 ทีมเนี่ยมันเล่นง่ายนะครับ แล้วก็จัดทีมขึ้นมาค่อนข้างจะง่าย ผมก็เลยชอบเล่นนะครับ หลังจากที่ผมได้ลองไปเล่นเกม Ash Echo มานะครับ ต้องบอกเลยว่าความประทับใจแรกของผมเลยนะ นั่นก็คือเรื่องของตัวละครก่อนเลยครับ ตัวละครของเกมเนี่ยการออกแบบและการดีไซน์ทำออกมาได้หล่อเท่และก็สวยและก็น่ารักมากๆเลยนะครับ รวมถึงงานภาพ CG ต่างๆนะครับ ต้องบอกว่าสวยมากๆ นี่เรายังไม่รวมเรื่องของเสียงพากย์ที่เป็นภาษาญี่ปุ่นเลยนะทุกคน พากย์ออกมาได้สุดมากๆเลยนะครับ แล้วก็แอนิเมชันการเคลื่อนที่ของตัวละครแต่ละตัวทำออกมาได้smooth มากๆครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ ทุกคนอย่าลืมนะครับว่าเกม Ash Echo เนี่ยสามารถเล่นแบบ cross platform ได้ ทุกคนสามารถสนุกไปด้วยกันกับเพื่อน ทั้งบน PC และบนมือถือเลยนะครับ และนอกจากนี้นะครับทุกคนเกมเนี่ยเรายังสามารถเล่นด้วยระบบ auto ได้นะครับเผื่อบางทีเราเล่นอยู่เนี่ยมีธุระด่วนหรือว่างานเข้ามาแบบนี้เราสามารถเปิดระบบ auto ได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเคลียร์งานหรือเคลียร์ธุระเสร็จเราก็สามารถกลับมาเล่นด้วยมือหรือว่าเล่นแบบ manual ได้เลยนะครับ เราสามารถสนุกไปกับเกมนี้ได้ทั้ง 2 แบบเลยนะ สำหรับเกม Ash Echo เกมจะเปิดให้บริการเร็วๆนี้นะครับ เพื่อนๆทุกคนสามารถไปกดดาวน์โหลดเกมล่วงหน้าได้เลย ทั้งใน App Store และ Play Store นะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยสามารถกดเข้าไปดูที่ลิงก์ข้างใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมได้ทำการแปะลิงก์ไว้ให้แล้ว แล้วมาแท็กทีมความมันสนั่นมัลติเวิร์สไปด้วยกันนะครับกับเกม Ash Echo โอเคครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ท่านเพื่อนชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับทุกคน